วันศุกร์ที่ 11 กุมภาพันธ์โอ้โห เป็นวันสว่าง อีกวันหนึ่งของโลก ที่ภิกษุสามเณรท่านได้ ไป พิสูจน์ตัวเอง ให้พระอาจารย์ท่านดูว่าท่านมีความรู้ในคำสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สุดยอดความรู้นี้ซึ่ง เก็บไว้ด้วยสุดยอดภาษาคือพระบาลีแต่หากว่า ลูกพระลูกเณรนี่ได้สอบ สุดยอดภาษาได้นี่ ก็แปลว่าคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะดำรงอยู่คู่โลกใบนี้ต่อไป ที่จะเป็นแนวทางสำหรับในการดำเนินชีวิต ของมวลมนุษยชาติ ทั้งในรุ่นนี้แล้วก็รุ่นถัดๆไปจะเกิดลงมากี่รุ่นกันแล้วแต่ ก็จะได้ ศึกษาเรียนรู้คำสอนนี้เอาไว้ เพราะคำสอนนี้ได้ถูกรักษาเก็บเอาไว้โดยภาษาบาลีนะจ๊ะ ก็จะต้องมีการสอบกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆกันแหละไป ทุกๆปีทีเดียว เรามาฟังกันบ่อยๆแล้วกันเราจะได้รู้ว่าสุดยอดภาษานี่มันเป็นอย่างนั้นอย่างไรนะจ๊ะ
ภาษาใดครองใจมนุษย์เทวา ผู้ศึกษาอยู่ในสายตาสวรรค์ ภาษาใดรักษาถ้อยอัศจรรย์ ภาษานั้นเป็นมณีแห่งจักรวาล ภาษาใดผู้รู้ต้องเงี่ยหูฟัง ทรงพลังให้ความสมหวังเบิกบาน ภาษาใดชี้หนทางพระนิพพาน ภาษานั้นเป็นยอดจอมแห่งภาษา ภาษาบาลีมณีแห่งจักรวาล แหล่งความชื่นบานของปวงมนุษย์เทวา ดังกลีบบัวคลี่ขยายในสายธารา เหล่าสกุณาคุมมราราเริงยินดี ท้องฟ้าเป็นที่รวมดารา พงพนาที่รวมความเขียวขจี เวน้องคลองบึง ไหลรวมมหานาที ภาษาบาลี รวมถ้อยคำพระพิชิตมา ภาษาใดครองใจมนุษย์เทวา ผู้ศึกษาอยู่ในสายตาสวรรค์ ภาษาใดรักษาถ้อยอัศจรรย์ ภาษานั้นเป็นมณีแห่งจักรวาล ภาษาใดผู้รู้ต้องเงี่ยหูฟัง ทรงพลังให้ความสมหวังเบิกบาน ภาษาใดชี้หนทางพระนิพพาน ภาษานั้นเป็นยอดจอมแห่งภาษา เมื่อผู้ใดได้ศึกษาภาษาบาลี สุดยอดเมธีผู้มีบุญใหญ่ไพศาลควรภาคภูมิใจ ตราบเท่าอนันตกาล มนุษย์เทวา เล่าคา สาธุการโมทนา ภาษาใดครองใจมนุษย์เทวา ผู้ศึกษาอยู่ในสายตาสวรรค์ ภาษาใดรักษาถ้อยอัศจรรย์ ภาษานั้นเป็นมณีแห่งจักรวาล ภาษาใดผู้รู้ต้องเงี่ยหูฟัง ทรงพลังให้ความสมหวังเบิกบาน ภาษาใดชี้หนทางพระนิพพาน ภาษานั้นเป็นยอดจอมแห่งภาษา